สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ครับคอนซาโดเลซัปเปาโลครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านเวนฟอเรสโกฟุไปหนึ่งประตูต่อสองโชนันเบเมเล่พ่ายกับทางด้านจูบิโรอิวาตะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งอาวิป้าฟุกุโอกะครับเอาชนะด้านกุลล่าโมริโอกะไปสามประตูต่อหนึ่งคาวาซากิฟรอนตาเล่พลิกล็อกพ่ายกับทางด้านโตเกียวเวอร์ดี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคาชิมะแอนเลอร์เอาชนะด้านโอมิยะอาดิยะไปสามประตูต่อศูนย์โยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านโชชิกิเอสซีไปศูนย์ประตูต่อสองซากันโตสุครับเอาชนะด้านโออันโซคุมาโมโตะไปสามประตูต่อสองคาชิวะเรโซนะครับเอาชนะด้านโตโกชิมะวอติสไปสองประตูต่อหนึ่งทางด้านซานเรฟเฟ่ฮิโรชิมาครับเอาชนะด้านของโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปห้าประตูต่อศูนย์นาโกย่าแกมปัสครับเอาชนะด้านชวายแกนคานาซาวะ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี โตเกียวครับเสมอกับวีวาวาลานาสกิ ไปสองประตูต่อสองเซโซโอซาก้าครับเอาชนะด้านเวกาเซนไดไปสามประตูต่อสองทางด้านชิมิสุเอสพัทครับพ่ายกับทางด้านเกียวโตเซงก้าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งวิสเซลโกเบครับเอาชนะด้านรีโนไฟยามากุชิไปสองประตูต่อหนึ่งอุระเรดไดมอนด์ครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านเทป้าคูคัตสึไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและทางด้านกัมบะโอซาก้าครับเอาชนะด้านโออิตะตินิด้าไปสามประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล U สิบเก้า ชิงแชมป์ยุโรปนะครับอิสราเอลนะครับ เอาชนะทางด้านออสเตรียนะครับไปสี่ประตูต่อสอง และอีกคู่หนึ่งครับอังกฤษครับเอาชนะทางด้านของเซอร์เบียไปสี่ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ